เมื่ออุลตร้าแมนต้องมาปกป้องโลกใบนี้เนื่องจากเหล่าปีศาจกำลังจะมายึดครองโลกและในระหว่างทางอุลตร้าแมนของเราเนี่ยจะเจออะไรบ้างเพื่อนๆก็อย่าลืมมาติดตามการสปอยหนังเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมบังลีแล้ววันนี้เราจะมาสปอยหนัง AV กันอีกแล้วนะครับผมก่อนรับชมสปอยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับส่วนหนังเรื่องนี้เนี่ยวาร์ปอยู่ในระหว่างเรื่องเลยนะครับผม เปิดเรื่องมานะครับผมเราก็จะเห็นอุลตร้าแมนกำลังปกป้องโลกอยู่อุลตร้าแมนได้กำจัดเหล่าปีศาจไปอย่างง่ายดายและหลังจากนั้นอุลตร้าแมนก็ลอยกลับดาวไปและตอนนี้หนังก็จะเฉลยนะครับผมว่าอุลตร้าแมนน่ะก็คือผู้หญิงซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าคาโอริในระหว่างที่อุลตร้าแมนเนี่ยได้กลับร่างมาเป็นร่างเดิมนะไอปีศาจมันก็ได้ตามมาด้วยเหมือนมันจะสืบนะครับผมว่าร่างธรรมดาของอุลตร้าแมนน่ะเป็นใครจนตอนนี้มันได้รู้แล้วนะครับผมว่าอุลตร้าแมนน่ะก็คือคาโอรินั่นเองไอปีศาจมันก็ได้จับตัวอุลตร้าแมนไปเพราะว่ามันรู้ว่าไอคาโอริร่างมนุษย์เนี่ยมันไม่สามารถใช้พลังงานได้ตอนที่เธอโดนจับตัวไปเนี่ยเธอก็ได้โดนทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะครับผมแถมยังโดนดูดพลังไปอีกและอยู่ๆผู้บังคับบัญชาก็มาช่วยนะครับเปิดตัวมายังหล่อผมก็นึกว่ามันสามารถเก็บได้หมดแต่ที่ไหนได้โดนปีศาจส่วนชุดเดียวป้างนอนคาที่เลยครับคาโอริได้รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากๆเลยนะครับผมเธอได้บอกว่าเหตุการณ์ที่ผู้บังคับบัญชาของเธอได้ตายไปเนี่ยมันจะไม่เสียเปล่าเธอจะล้างแค้นให้อย่างแน่นอนและหนังก็จะตัดไปช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้มีเหล่าปีศาจกำลังอาละวาดอยู่เธอก็ได้แปลงร่างมาเป็นอุลตร้าแมนเพื่อจะมาปกป้องโลกแน่นอนล่ะครับผมว่าเป็นตั้งระดับอุลตร้าแมนเนี่ยคาโอริได้ซัดปีศาจตัวนั้นตายไปเลยนะครับผมโดยการปล่อยพลังลำแสงจนปีศาจนั้นระเบิดไปเลยครับผมหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้คาโอริได้กลับฐานบังคับบัญชาการของเธอเธอกลับมาพร้อมกับร่างกายที่สะบักสะบอมหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นพอเธอกลับมาที่ฐานเธอก็ได้บังเอิญมาเจอผู้บังคับบัญชาเธอก็สงสัยนะครับผมว่าทำไมไอ้ผู้บังคับบัญชาของเธอเนี่ยมันยังไม่ตายสักทีจนเธอจับไตได้นะครับผมว่าผู้บังคับบัญชาคนนี้คือผู้บังคับบัญชาตัวปลอมมันก็คือไอ้ปีศาจที่ปลอมตัวมานะครับผมเธอจึงชักปืนออกมานะครับผมเพื่อที่จะยิงไอ้ปีศาจตัวนั้นแต่คนที่อยู่ในหน่วยนั้นนะมันก็ได้มาห้ามความโง่ของไอ้คนที่มาห้ามมันจึงโดนไอ้ปีศาจตัวนั้นหักคอไปและอุลตร้าแมนของเราก็ได้ชักปืนยิงไอ้ปีศาจนั้นไปเอานะมันไอ้ปีศาจโดนยิงหรือว่ามันมาเต้นจ้ำบะอะไรวะนะและปีศาจมันก็ได้เรียกลูกน้องของมันออกมานะครับผมนั่นก็คือปีศาจกับปะนั่นเองนะครับผมดูจากท่าทางปีศาจกับปะตัวนี้แม่งดูกลัวส้นตีนไงก็ไม่รู้นะครับผมหัวล้านๆทรงอย่างนี้นะโอ้โหผมเห็นแล้วผมหมั่นตับจริงๆเลยนะครับเนี่ยและอุลตร้าแมนของเราก็ได้กลายร่างเป็นร่างยักษ์นะครับผมเพื่อที่จะมาสู้ปีศาจตัวนั้นอุลตร้าแมนของเราก็ได้ต่อสู้ไอปีศาจกับปะนั้นไปสักพักนะครับผมอยู่ๆไอปีศาจกับปะเนี่ยก็เล่นอุลตร้าแมนเราเละเลยนะครับผมและในระหว่างการต่อสู้เนี่ยอุลตร้าแมนของเราก็ฉลาดนะครับผมรู้ว่าจุดอ่อนของตัวกับปะนั่นคือหัวล้านๆของตัวกับปะนั่นเองครับผมอุลตร้าแมนของเราเลยใช้มือขวาคาราเต้นะครับผมสับเข้าไปที่หัวของไอปีศาจตัวนั้นเลยหลังจากปีศาจมันได้โดนท่าคาราเต้เนี่ยมันก็ได้กุมเข้ามาปวดหัวมามากเลยนะครับผมและอุลตร้าแมนก็ซ้ำมาด้วยพลังลำแสงหลังจะปล่อยพลังลำแสงเนี่ยร่างไอ้กับปะมันก็ระเบิดเป็นเสี่ยงๆเลย ในระหว่างการต่อสู้เนี่ยอุลตร้าแมนได้เสียพลังไปเป็นจำนวนมากเลย มันจึงทำให้หัวหน้าปีศาจสามารถจับตัวอุลตร้าแมนและส่งขึ้นยานไปไอหัวหน้าปีศาจมันได้จับอุลตร้าแมนได้เป็นรอบที่2แล้วนะครับซึ่งรอบเนี้ยไอหัวหน้าปีศาจไม่ปล่อยให้อุลตร้าแมนหลุดมือไปได้อย่างแน่นอน มันก็ได้กลายร่างมาเป็นร่างคนนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละครับผมว่าไอปีศาจมันกลายร่างคนมาเพื่อที่จะอะไรปีศาจมันได้ยอสอตอนออุลตร้าแมนเลยนะครับผมและอุลตร้าแมนก็ดิ้นทุรนทุรายเลยนะครับผมเหมือนโดนน้ำกรดเข้ามาในตัวหลังจากปีศาจได้ตั้มอุลตร้าแมนเสร็จแล้วเนี่ยปีศาจก็บอกว่าปีศาจจะทำการครองโลก ปีศาจก็แปลงร่างมาเป็นร่างยักษ์เลยนะครับผมเพื่อที่จะมาทำลายโลกใบนี้ แต่แน่นอนล่ะครับผมว่าอุลตร้าแมนของเราเลือดสปิริตนักสู้ เธอก็ได้ลุกขึ้นมา พร้อมกับยังบอกอีกว่าจะปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งตอนนี้ก็แน่นอนล่ะครับผมว่าอุลตร้าแมนของเราเนี่ยไม่ค่อยมีพลังเหลือเลย แต่กลับกันนะครับผมพลังที่อุลตร้าแมนเสียไปเนี่ยไอปีศาจเนี่ยมันได้รับมาเต็มๆเลยนะครับเนี่ยมันจึงทำให้ตอนนี้ไอปีศาจของเราอัดอุลตร้าแมนซะเละเลยนะครับผมมันได้เอาช้างน้อยของมันนะบุกถล่มถ้ำอุลตร้าแมนไปอย่างง่ายดายเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากตอนนี้อุลตร้าแมนอ่อนแอแล้วนะครับคือฉากนี้มึงนี่ public sex กันเลยนะเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตึกราบ้านช่องกันเต็มหมดมึงไม่อายผีไม่อายสางกันเลยหรือไงไอปีศาจมันได้ราดน้ำเชื่อมของมันนะครับผมไปในตัวของอุลตร้าแมนพอเวลาน้ำเชื่อมของปีศาจเนี่ยมันไปโดนแผงวงจรของอุลตร้าแมนเนี่ยจึงทำให้แผงวงจรอุลตร้าแมนเนี่ยช็อตและอุลตร้าแมนก็ตายลงไปในที่สุดนะครับผมไอปีศาจมันก็ได้หัวเราะนะครับผมแถมมันยังบอกว่ามันทำการยึดโลกใบนี้สำเร็จแน่นอนครับเพราะเนื่องจากอุลตร้าแมนได้ตายลงไปแล้ว และหนังก็ตัดจบไปถึงเพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหหนัง AV ในแนวนี้มันค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับผมเพราะมันไม่ค่อยมีเจ้าไหนเขาทำกันผมเห็นแล้วมันน่าสนุกผมเลยจับเอามาสปอยเพื่อคิดเห็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมมาพูดคุยกับผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการสปอยไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่รับชมจนจบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ